กระสอบไม่ต้องแน่นมากนะครับค่อยๆครับ
อุ้ยอร่อยไหม
ตอนนี้จะกินผักตบแล้วล่ะ
กินเต่าเหรอ
เต่าไม่ได้กินผักตบ
ในระหว่างนี้เดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังเพลงผักตบชวานะครับแล้วก็ปบมาได้ตบมา
เพลงใหม่
ใหม่ๆเลยอ้าวผักตบชวามันลอยน้ำมาให้เราพึ่งพาทำมาหากิน ผักตบมันของท้องถิ่นทำมาหากินแล้วเป็นเงินเป็นทอง ผักตบชวาเอามาแปรรูปอ่ะผักตบชวาเอามาแปรรูปเป็นเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อหลวงจ้า โอเค
เริ่มไม่ทันละ เริ่มใส่
เริ่มมันมือแล้วล่ะมันจะเริ่มแบบ
ใส่ถุงไม่ทันละเปลี่ยนเป็นถุงดีกว่า
ผักตบชวามีเรื่องเล่านะว่าเขาเรียกว่า สนมของรัชกาลที่5เนี่ยเขาว่ากันนะว่าเป็นคนเอาเข้ามาจากอินโดนีเซีย ใช่ไหมแล้วตอนหลังดอกเพราะว่าดอกมันสวยไงใช่ไหมเนาะ ใช่ไหมแล้วก็ตอนหลังก็มาแบบ เบ่งบานเต็มแม่น้ำหมดเลยนะครับ นี่วันนี้เราก็จะมาทำ กิจกรรมรักโลกกันมาเรียกว่าลดคาร์บอนนะครับเมื่อกี้ทานข้าวกันไปก็3 กิโลกว่าแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำนี่ จริงๆเป้าหมายเราเนี่ยกระสอบละ5 กิโลนะครับ นะ
เราเพิ่มไหมคะ
ให้ได้5 กิโลประมาณนั้นนะลองดูนะว่าได้กี่กิโลนะครับ เพราะมันจะไปชดเชยกับ คาร์บอนเมื่อกี้เนี้ย5 กิโลมันจะเหลือกี่ขีดครับแค่5 ขีดเองนะ อันนั้นพี่มนนะครับพี่มนชุมชนบ้านแหลมนะชุมชนบ้านแหลมสุพรรณ
ได้เลี้ยงไก่ได้
พี่นั่นนะครับ พี่ตุ๋ย
ได้นะครับ แล้วก็ทำเป็นกระดาษสาได้ นะครับทำที่นอนสัตว์ได้ ล็อกมีนะทำอะไรได้
ไปทำเครื่องแก้วบ้างไหม
ทำเป็นปุ๋ยเลยนะ
บางคนเอาไปตากให้แห้งแล้วทำเป็นเฟอร์นิเจอร์มาพัน นะครับ ใบมันเนี่ยปั๊มเป็นถ้วยจานชามได้นะครับใบมันเนี่ยนะครับ
ให้ ออกซิเจนในน้ำมากขึ้นใช่ไหม
มันถ่ายไหม
เอาไปทีละน้อยครับเดี๋ยวงานเราจบไว ส่งทีละก้านละก้านก็ได้ครับเดี๋ยวงานจบไวไป
สร้างภาพหน่อยสร้างภาพหน่อย
ทีละก้านปุ๊บถ่ายรูปมาทุกคนถือหมดเลยดูดีด้วยไหม
เดี๋ยวทุกคนถือคนละก้านก้านก้านแล้วถ่ายรูปนะ นะเอาส่งมาคนละก้าน แล้วถือไว้คนละก้านคนละก้านแล้วก้านแล้วก็เดี๋ยวก็ถ่ายรูป ว่าครบ ถือไว้ก่อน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  โอ้ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน เหมือนตาลปัตรเนี่ยเหมือนอะไรเหมือนอะไรฮะ อ้าวทุกคนสร้างภาพหน่อยเร็ว ถึงสร้างภาพด้วยความจริงใจนะครับทุกคน นี่เลยโอเค
อ่าไป
นี่เป็นกิจกรรมรักโลกโลคาร์บอนนะครับการเก็บผักตบชวาในแม่น้ำสุพรรณ
สร้างภาพเสร็จแล้ว
เอามาแปลงไปเป็นกันกระแทกจากน้องๆ คณะเภสัช จุฬาและมหิดลนะครับเข้ามาเข้าค่ายกัน2 วัน 1 คืนที่
ฮะ
ชุมชนบ้านแหลมแล้วก็กิจกรรมนี้ไปด้วยนะครับ นี่เลย นี่
พอแล้ว
ภารกิจเรา5 กระสอบ
ปล่อยน้องไปใช้ชีวิตเถอะ ปล่อยน้องไปใช้ชีวิตต่อดีกว่า โอ้ยไอติมระวังเข้าหน้า
นั่นไข่อะไรทุกคนทายที่ไข่อะไร ไข่เชอรี่เก่งมากปรบมือ
เอ๊ไข่ไก่อารมณ์ดี
<laughs> มาได้ไง มนยิ้มหน่อยดิมนยิ้มหน่อยมนไม่ยิ้มเลยอ่ะ ทำงานด้วยใจรักไงอยู่กับที่รักไง <laughs> เงินทองหายากเนอะ
ลืมเป็นอะไร อันนี้คือจากอินเตอร์